สมัยก่อนก๊กโจรปล้นควายของชาวบ้านมีอยู่ในทุกๆพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ยังมีอยู่จำนวนน้อยมาก เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่ต้องดูแลและรับผิดชอบ ซึ่งในเขตกันดารห่างไกลด้วยแล้วก็ยากที่จะเข้าไปดูแลได้ทั่วถึง สมัยนั้นจึงต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน หรือไม่ก็กำนันที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ต้องดูแลรับผิดชอบความทุกข์ความสุขของชาวบ้านตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งสิ้น ที่มีปัญหาเกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องมีราวกัน ระหว่างบ้านหรือต่างหมู่บ้านใกล้ๆบริเวณเดียวกันนั้น เป็นเรื่องปกติที่มีอยู่ทุกๆพื้นที่ ถือว่าเป็นเรื่องภายในที่สามารถจะเคลียร์ปัญหาและแก้ไขกันได้ไม่ยากเย็นนัก แต่เรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันมากกว่านั้นก็คือเรื่องที่มันมาจากภายนอก ซึ่งจะมาในรูปแบบของภัยอันตรายจากโจรผู้ร้ายที่มาปล้นฆ่าเอาทรัพย์สิน เรื่องที่เป็นที่รู้กันไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือโจรร้ายในสมัยก่อน เรื่องที่เป็นที่รู้กันไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือโจรร้ายในสมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมหรือไม่ก็มีเครื่องรางของขลังติดกายกันไว้ป้องกันตัวกันแทบทั้งสิ้น ไม่แปลกอะไรกับผู้คนในสมัยนั้น ที่มักจะเจอกับคนเหนือคนที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็จำพวกหนังเหนียวคงกระพันยิงฟันไม่เข้า รวมทั้งจำพวกที่ใช้วิชาอาคมปล่อยของเข้าทำร้ายฆ่าเข็ญศัตรู แต่ที่ผิดแปลกจากวิชาอาคมหรือเครื่องรางของขลังจำพวกนี้แล้ว ในสมัยนั้นก็ยังเห็นเพียงแค่ผู้ใหญ่แดงคนเดียวเท่านั้น ที่ใช้วิธีการฝังตะกรุดเอาไว้ในร่างกาย ที่ยังไม่ค่อยมีใครนิยมทำกันมากนัก ซึ่งผู้ใหญ่แดงเมื่อครั้งสมัยที่ยังเป็นเด็กวัดที่อยู่แถวๆอยุธยา หลวงตารูปหนึ่งซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่จำวัดอยู่ที่นั่น ท่านได้พาเอาเด็กชายแดงมาเป็นศิษย์และอาศัยอยู่ด้วย เมื่อครั้งที่ท่านธุดงค์ขึ้นเหนือด้วยการฝากฝังของชาวบ้าน ซึ่งเด็กชายแดงนั้นเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเล็ก โดยอาศัยอยู่กับยายเพียงแค่2 คน ไม่มีญาติญาติแต่อย่างใด แต่ต่อมายายของเด็กชายแดงก็มาตายไปอีก ที่ชาวบ้านพอจะช่วยเหลือได้ก็คืออยากจะให้ตามหลวงตาท่านไป จะได้มีโอกาสได้เล่าเรียนหนังสือ และมีที่อยู่ที่กิน เพราะลำพังชาวบ้านเองก็คงจะไม่มีใครสามารถจะดูแลอะไรได้มากนัก เมื่อได้ติดตามหลวงตาท่านไปท่านก็ได้สั่งสอนหนังสือหนังหาให้จนสามารถจะอ่านออกเขียนได้ และให้ติดสร้อยห้อยตามท่านธุดงค์ไปด้วยทุกครั้ง เมื่อคราวที่ท่านยังไม่ชราภาพมากนัก เด็กชายแดงเป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบเรื่องวิชาอาคมเหมือนกับใครๆ แต่หลวงตาท่านก็ยังเมตตาฝังตะกรุดเอาไว้ที่ร่างกายบริเวณใต้รักแร้ให้ เพื่อจะได้เป็นเครื่องรางป้องกันภัยอันตรายในภายภาคหน้า จนเมื่อโตเป็นหนุ่มมีอายุครบบวชก็บวชเป็นพระเสียอยู่ที่นั่น ไม่กี่พรรษาต่อมาหลวงตาท่านกลับมรณภาพไปด้วยพรรษา90 กว่าๆก็เลยได้สึกออกมาแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองซึ่งก็มีที่ทางที่ยายตนเองได้ทิ้งเอาไว้ให้ ด้วยการดูแลของชาวบ้านเรือนไม้หลังเก่าๆที่ตั้งอยู่แต่เกิดก็พอซ่อมแซมอยู่อาศัยได้อย่างสบายทำมาหากินไปตามประสาด้วยความขยันขันแข็ง จนเริ่มมีครอบมีครัวกินอยู่กับสาวบ้านเดียวกัน ด้วยความเห็นดีเห็นงามของพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงสาวเพราะเห็นว่าทิดแดงในช่วงนั้นขยันขันแข็งกว่าหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันมากที่ส่วนใหญ่ยังพากันเที่ยวเตร่มีแต่เรื่องแต่ราวไปทั่วทิดแดงเคยร่วมกับผู้ใหญ่สนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น กับกลุ่มของชาวบ้านออกตามล่าโจรผู้ร้ายที่เข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินของชาวบ้านในหมู่บ้าน จนสามารถไล่โจรหนีตะเพิดไปได้หลายครั้งหลายหนด้วยกัน ด้วยการใช้เพียงแค่มีดดาบเล่มเดียวเท่านั้นที่ติดมือไป ในสมัยก่อนก็เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นมีเพียงแค่ผู้ใหญ่สนคนเดียวที่มีปืนจากทางราชการที่มอบเอาไว้ให้ เพื่อจะนำเอาไว้ใช้ดูแลความสงบและปกครองชาวบ้าน ซึ่งโจรพวกนั้นมันก็มีทั้งปืนและมีดดาบไม่ต่างกัน แม้ชาวบ้านนั้นจะมีมากกว่าแต่ก็บาดเจ็บไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย และทุกครั้งที่ทิดแดงร่วมกับชาวบ้านและผู้ใหญ่สนออกตามล่าโจรผู้ร้ายพวกนั้นไม่เคยได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลเลยแม้แต่ร่องรอยเดียวถึงแม้จะชอบเป็นแนวหน้าเข้าประจันบานกับโจรพวกนั้นทุกครั้งด้วยความห้าวหาญไม่เกรงกลัวความตายหรือแม้แต่คมดาบคมกระสุนปืนจนชาวบ้านที่ไปด้วยกันต่างก็พากันตกใจร้องตะโกนให้ระวังตัวกันทุกครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีใครวิ่งเข้าไปช่วยหรือเข้าไปช่วยเสริมอยู่ด้านหน้ากับทิดแดงแม้แต่คนเดียว ยามเมื่อโจรพวกนั้นวิ่งหนีกระเจิงไปแล้วถึงได้รู้ว่าทิดแดงไม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลใดๆให้เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนเมื่อหลายครั้งเข้าถึงได้รู้ได้เห็นด้วยตาของตนเองจะๆว่าทิดแดงเองก็ถูกฟันถูกยิงเช่นเดียวกันแต่ทว่ามันไม่ได้ระคายเคืองผิวหนังของทิดแดงเลยแม้แต่น้อยถึงได้รู้ว่าทิดแดงนั้นมีของดีอยู่ในร่างทำให้หนังเหนียวคงกระพันชาตรีจนเป็นที่เล่าขานปากต่อปากกันไปทั่วในสมัยนั้น เพราะว่าเรื่องวิชาอาคมหรือแม้แต่เรื่องเครื่องรางของขลังในหมู่บ้านละแวกนั้นไม่ค่อยจะได้พบเจอกันบ่อยมากนักกับเรื่องปาฏิหาริย์ของจำพวกนี้ผิดกับผู้คนถิ่นอื่นๆจนทำให้โจรผู้ร้ายที่ชอบเข้ามาปล้นฆ่าแถวๆหมู่บ้านเริ่มหายไปในที่สุด จนเมื่อผู้ใหญ่สนเริ่มแก่ชราและเกษียณอายุไปในที่สุดชาวบ้านจึงได้ขอให้ทิดแดงขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนความเห็นดีเห็นชอบกันทั้งสองฝ่ายเพราะผู้ใหญ่แดงเองก็อยากจะพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ให้มีความเจริญก้าวหน้าเหมือนอย่างที่ตนเคยไปอยู่แถวๆอยุธยามาก่อน เมื่อมีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิด ผู้ใหญ่แดงก็ทำงานของตนอย่างเต็มที่ ทำให้หมู่บ้านเจริญรุดหน้ามากกว่าหมู่บ้านในละแวกเดียวกันนั้นมาก ด้วยการสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับชาวบ้านได้ทำจากความคิดที่ก้าวหน้าของผู้ใหญ่แดงเองที่ไม่เหมือนใครๆจนชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากในสมัยก่อนมีสินค้าไปมาค้าขายสะดวกระหว่างหมู่บ้านกับตัวเมือง เมื่อมีสินค้าและทรัพย์สินที่ไหนให้ได้ยินเข้าหูของกลุ่มโจรผู้ร้ายหลังจากที่สงบมานานหลายปีก็มีชาวบ้านเริ่มถูกปล้นจี้ฆ่าระหว่างทางไปมาค้าขายหรือแม้แต่ในหมู่บ้านขึ้นอีกช่วงนั้นชาวบ้านเริ่มจะมีอาวุธปืนไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตนเองมากขึ้นแล้วจึงได้เกิดการปะทะต่อสู้กับกลุ่มโจรพวกนั้นอยู่หลายครั้งแต่เมื่อครั้งนี้กลับเป็นฝ่ายที่ชาวบ้านต้องเกิดการสูญเสียมากกว่าแม้จะมีอาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นแถมยังมีชาวบ้านที่อยู่ในขบวนสินค้ามากกว่าแต่โจรกลุ่มนี้เข้ามาปล้นเพียงแค่5 คนเท่านั้น มันกลับไม่เหมือนโจรเมื่อครั้งก่อนสมัยที่ผู้ใหญ่สนยังอยู่ เพราะว่าหัวหน้าของมันดันหนังเหนียวกระสุนปืนยิงไม่เข้า ทำให้ชาวบ้านตายไปหลายคนเมื่อคิดจะต่อสู้ ผู้ใหญ่แดงไม่มีทางปล่อยให้ชาวบ้านต้องไปเสียชีวิตอีกเมื่อรู้แบบนั้นเข้า จึงได้สั่งห้ามชาวบ้านงดการเดินทางสัญจรไปมาอย่างเด็ดขาดแล้วก็ได้วางแผนด้วยการให้ชาวบ้านช่วยกันจัดเอาเกวียนใส่สินค้าเข้าไปจนเต็มพร้อมกับเอาควายผูกหลังที่คล้ายเกวียนเอาไว้3 ตัวด้วยกัน เหมือนว่าจะเตรียมเอาไปขาย เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่แดงก็นั่งเกวียนออกจากหมู่บ้านไปเพียงแค่คนเดียวไอ้โจรพวกนั้นหูตาของมันก็ไวมากหรือไม่มันก็อาจจะแฝงตัวอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เมื่อเห็นเกวียนของผู้ใหญ่แดงนั่งไปเพียงคนเดียวเท่านั้นพร้อมกับควายและสินค้าเต็มลำเกวียนพวกมันก็กระโจนลงมาขวางทางเกวียนเอาไว้ห่างกันราวสัก50 เมตรเห็นจะได้อาวุธปืนครบมือแต่กลับไม่ได้ทำให้ผู้ใหญ่แดงรู้สึกเกรงกลัวใดๆอีกอย่างก็เพราะว่าทางเกวียนไม่สามารถจะหันกลับไปทางไหนได้อีกชาวบ้านถึงถูกปล้นอยู่ระหว่างทางบ่อยๆเมื่อโจรดักปล้นอยู่ระหว่างทางบ้างก็เตรียมหลบหลีกหรือไม่ก็เตรียมต่อสู้ซึ่งผิดกับผู้ใหญ่แดงที่ยังพาเกวียนเดินตรงดิ่งใส่โจรพวกนั้นอย่างไม่สะทกสะท้านพอได้ระยะไม่ถึง20 เมตรก็คว้าเอาปืนที่วางอยู่ข้างกายยิงเข้าใส่กลุ่มโจรพวกนั้นพวกมันไม่ทันได้ระวังตัวเพราะคิดว่าผู้ใหญ่แดงนั้นเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่รู้จักพวกมันเป็นอย่างดี ถึงไม่คิดที่จะต่อสู้หรือหลบหนีตั้งแต่แรกแล้วคงไม่กล้าที่จะขัดขืน สิ่งนั้นมันก็หมายถึงความตายจะมาเยือน แต่จู่ๆกลับเป็นหัวหน้าของพวกมันที่ถูกกระสุนปืนของผู้ใหญ่แดงเข้าเต็มหน้าอก จนกระเด็นหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน เล่นเอาลูกน้องของมันทั้งสี่คนตกใจพากันยิงสวนบ้างกระโจนหลบหนีเข้าป่าบ้าง แต่กระสุนปืนที่พวกมันยิงออกไปพุ่งเข้าใส่ร่างของผู้ใหญ่แดงมันไม่สามารถระคายเคืองผิวของผู้ใหญ่แดงแม้แต่น้อย บางนัดก็ไม่ถูกซะด้วยซ้ำ ที่ตกใจก็คือหัวหน้าของพวกมันที่ขึ้นชื่อว่าหนังเหนียวคงกระพันกลับลุกขึ้นกระโจนหลบหนีเข้าป่าพร้อมกับเลือดที่แดงฉานเต็มหน้าอก ที่ปลายปืนของผู้ใหญ่แดงนั้นมีผ้าซิ่นเปื้อนคราบเลือดของหญิงสาวคลุมอยู่ด้วย ที่ผู้ใหญ่แดงสั่งให้ชาวบ้านเตรียมหาเอาไว้ให้ ให้มันสามารถจะล้างอาคมขลังของไอ้โจรหนังเหนียวนั้นได้ แต่ว่ามันไม่ตายทำให้ต้องตามล่าพวกมันเข้าไปในป่าลึก ฝ่ายลูกน้องเมื่อเห็นว่าท่าจะไม่ดี เพราะลูกพี่ถูกยิงเข้าไปก็เลยวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางเพื่อเอาตัวรอด เพราะเห็นกันอยู่คาตาว่ากระสุนไม่สามารถจะทำอะไรผู้ใหญ่แดงได้ แถมยังมาถูกไล่ล่าเข้าไปอีก แม้จะมีพวกมากกว่าแต่ไม่อาจจะต้านกระสุนปืนและอาจจะตายได้ง่ายๆ ทิ้งลูกพี่ให้หนีกระเซาะกระเซิงจากการถูกล่าแทน ผู้ใหญ่แดงตามล่ายิงอยู่พักใหญ่ เพราะว่ามันไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายๆ กระสุนปืนที่ยิงเข้าไปนัดแรกอาจจะไม่ถูกจุดสำคัญ แต่ความเหนียวคงกระพันของมันคงจะถูกล้างอาถรรพ์ออกไปหมดแล้ว สุดท้ายเมื่อเสียเลือดไปมากเหมือนกับไปไม่รอด แอบหลบซ่อนอยู่ข้างทางแล้วก็ยิงต่อสู้จากจุดที่หนีกระเซาะกระเซิงไปไม่ถึง 300 เมตร โจรปล้นฆ่าชาวบ้านสุดท้ายก็สิ้นฤทธิ์ ผู้ใหญ่แดงเดินตรงเข้าไปสวนกระสุนกันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัว กะว่าจะจ่อยิงกันนัดต่อนัดว่าใครจะเหนียวกว่ากัน แต่หัวหน้าโจรมันกลับสาดกระสุนเข้าใส่ถึงสองนัดจนกระสุนของมันหมด แต่กระสุนปืนของมันกลับไม่ได้ฝังเข้าไปในร่างของผู้ใหญ่แดงแม้แต่นัดเดียว และสิ่งที่มันเห็นก็คงจะทำให้มันหมดความคาใจก่อนที่จะตาย ว่าผู้ใหญ่แดงนั้นหนังเหนียวจริงๆ หรือไม่ ตามที่ได้เห็นเมื่อสักพักที่ประจันหน้ากัน สุดท้ายมันก็ได้ตายสมใจ ไม่มีอะไรค้างคาใจอีก ด้วยการที่ผู้ใหญ่แดงเดินเข้าไปจ่อยิงที่หัวของมันจนตายคาที่ แบบยอมจำนนเหมือนเสือจนตรอก เมื่อกลุ่มโจรพวกนั้นถูกผู้ใหญ่แดงตามล่าและฆ่าตายไป ก็ไม่มีโจรที่ไหนกล้าเข้ามาย่ำกรายในถิ่นนั้นอีก หมู่บ้านในละแวกนั้นต่อมาก็เจริญจนกลายเป็นเส้นทางหลักในการค้าขาย เป็นที่รวมจุดสินค้าขนาดใหญ่ของภูมิภาคนั้นต่อมา